สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้โซดา ไปเอาขนมพี่แพรมาคือทนไม่ไหวพี่แพรมีของใหม่ก็เลยทนไม่ไหว รีบแจ้นไปเอามาแล้วก็ได้มาแล้ว วันนี้เดี๋ยวให้มาอัปเดตดูกล่องก่อน ตอนนี้กล่องเปลี่ยนใหม่เป็นแบบนี้แล้วนะคะ นี่ กล่องก็สิบสองชิ้นค่ะเหมือนเดิม แต่โซดาสั่งมา ขอแบบสิทธิพิเศษขอมาสิบแปดชิ้น คือคืออยากเอาเยอะ ก็เลยได้มาสิบแปดชิ้น คือ มันจะมีรสใหม่ค่ะเนี่ยรสใหม่มันจะมีพวกมะม่วงวานิลาช็อกคุกกี้คาราเมลสตรอเบอรี่บราวนี่อะไรเงี้ยโซดาสั่งมาเฉพาะที่โซดาชอบอะเพราะว่าบางอย่างถ้าเกี่ยวกับผลไม้ mango พวกแบบว่า เนี่ย orange banana อะไรเงี้ยหรือว่าคาปูหรือว่าลัมอะไรเงี้ยโซดาไม่ค่อยชอบโซดาก็จะเอามาแต่ที่ชอบเดี๋ยวจะลองมาชิมให้ดูโซดาคิดว่าน่าจะเป็นอันนี้น่าจะเป็นคุกกี้คาราเมลหรืออะไรไม่รู้เดี๋ยวโซดาลองชิมก่อนอันนี้เป็นตัวใหม่ ดูสิน่ากินไหม เล็บโซดาฉีก อือหือ อืม อันนี้ให้เลยคุกกี้คาราเมล อร่อยมาก หอมมากข้างในเป็นคุกกี้อะดูดิ หอมแบบเวอร์บึงมากแล้วก็อร่อยสุดๆเลยอะ หืม ดีเด็ดมากเลยอันเนี้ย เลิศอะ ต่อมา มีอะไรอีกที่โซดาสั่ง อันเนี้ยหรอ คือ โซดาไม่รู้อะว่ามันมีอะไรบ้างที่สตรอเบอรี่บราวนี่มั้งสงสัยอันเนี้ย โซดาไม่ไม่มั่นใจค่ะเดี๋ยวลองมาดูกัน อือหือ อันนี้ออกแบบว่าหอมๆ แล้วก็เปรี้ยวเล็กๆอะมีเหมือนมีช็อกโกแลตข้างในอะ ไม่รู้ว่าอันเนี้ยคือ bubble มูจิโตะหรือว่าสตรอเบอรี่บราวนี่อะ ไม่มั่นใจ ต่อมาลองอันนี้ดีกว่า อะไรก็ไม่รู้อีกอย่างหนึ่ง เป็นรสใหม่อ่ะ รอยัลวานิลาช็อกแน่เลยอันเนี้ย อืม ใช่ค่ะเป็นรอยัลวานิลาช็อก ก็อร่อยดีนะ มันเป็นแบบ วานิลาหอมๆแล้วก็มีช็อกโกแลตอ่ะเลิศอยู่ แล้วก็มีอะไรอีกอ่ะ ที่เป็นรสใหม่ สีฟ้านี่อะไรอ่ะ แสดงไม่มั่นใจลองชิมดูแล้วกันว่ามันคืออะไร ข้างในเป็นแบบครีมสีเขียวๆด้วยอ่ะ อืม อันนี้น่าจะเป็น bubble โมจิโตะค่ะ และอันนั้นเป็นสตรอเบอรี่ถูกแล้วนี่ อ๋อหอมหอมอ่ะอร่อยดีนะ อืมพอแล้ว เดี๋ยวจะกินอย่างอื่นไม่ไหว พอก่อนกับมาการอง รสใหม่ยังไงใครชอบอะไรก็ ไปลองดูเองว่าจะเอาจะชอบรสไหนอะไรยังไง และโอเคต่อมา อันนี้เป็นเค้กผีเสื้อเหมือนเดิมค่ะเราสั่งมา อันนี้เป็นวานิลา แต่ว่าโซดาขอไม่ชิมเพราะว่าชิมวานิลาไปเยอะแล้ว อันนี้เป็นเค้กผีเสื้อช็อกโกแลต เดี๋ยวโซดาจะลองมาชิมช็อกโกแลตดู คือแบบเค้กผีเสื้อเป็นอะไรที่เลิศมากขอบอก อร่อยจริงๆ แต่ว่าปกติสั่งแต่คาราเมลวันนี้ก็เปลี่ยนมั่ง อื้อหือ ช็อกโกแลตแบบว่าเข้มข้นแล้วก็แบบ เจอเค้กแบบว่า นุ่มๆอ่ะเลิศอ่ะโซดาชิมแค่นี้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวจะอิ่ม มีหลายอย่าง ต่อมาอันนี้แบบเก๋มากเลยดูสิน่ารักไหม อันนี้คือ The Moon นะ The Moon Mini นี่ให้ดูชัดๆอันนี้คว่ำคว่ำ The Moon Mini คือแบบทำแบบแพ็กเกจใหม่น่ารักมากๆ ขอชิมสีขาวก่อนไม่รู้ว่าเป็นรสอะไร แต่ข้างในจะเป็นมาการองค่ะ อืมรสอ่ะ น่าเป็นวานิลาอร่อยอ่ะ และน่ารักมากเลยดูสิ ให้ใครเป็นของขวัญอะไรเงี้ยได้เลยเนี่ย แล้วก็นี่มีอันนี้อันใหม่ พี่โจเพิ่งทำมาเป็นคุกกี้ คุกกี้แอลมอนด์ สลาชิมแล้วอร่อยดีค่ะ เป็นคุกกี้ที่ไม่ใช่กรอบอะค่ะ เป็นคุกกี้แบบว่า ค่อนข้างนิ่ม แล้วก็หอมหอมหอมแบบหอมเนย แล้วก็หอมพวก อัลมอนด์รสอยู่ ต่อมา อย่างสุดท้าย เป็นอย่างที่วันนี้สุดามาเพื่อสิ่งนี้เลย เพราะว่าเป็นของใหม่ แฮนด์แฮนนี่เลิศไหม เดี๋ยวสุดาจะเปิดให้ดูแป๊บนึง ทำไมเปิดไม่ได้ โอเค เปิดได้แล้ว นี่เป็นของใหม่นะจ๊ะนำเสนอเลย เพิ่งมาสดๆร้อนๆยังไม่ขายเลย ยังไม่ได้ตั้งชื่อด้วยยังไม่รู้ว่าพี่โปพี่โจเขาจะตั้งชื่ออะไร เดี๋ยวซาจะลองชิม ต้องเอาพลาสติกออกนิดนึงก่อน ชิปขอพลาสติกออกก่อน เขาบอกว่ามันเป็นเค้กและข้างในเป็นมาการอง มาลองชิมเลย ว้าว หุยแบบว่าเนื้อนุ่มมากอ่ะ อือหือ มันจะทำเราจะทำเละอ่ะแบบนึงนะ ขอเละนิดนึง อุ้ย อือหือ เห็นไหมข้างในมีมาการองด้วยดูดิ เนี่ยข้างในเห็นไหม ขอบอกอร่อยมากคือเค้กของพี่โจอะค่ะยอมรับเลยว่ามันอร่อยจริงๆคือไม่ว่าเขาจะมาทำเป็นดีไซน์เป็นยังไงอะ มันก็อร่อยมากเพราะเนื้อ ตัวคาราเมลมันอร่อยมากแล้วแบบ ตัวขนมปังเค้กมันก็อร่อยมากแล้วเก๋ตรงที่มีมาการองอยู่ข้างในอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไป อืมดูดิข้างในเป็นมาการองดูสิเลิศมากเลยอ่ะ กินข้างในมาการองนิดนึง อร่อยมากๆเลยทุกคนคือยอมรับเลยว่าเค้กพี่โจพี่แพรนี่แบบ เลิศมากค่ะและเนี่ยเก๋ด้วยข้างในเป็นมาการองเนี่ยเขาจะทำแบบว่าหลายๆรส โอเค เดี๋ยววันนี้โซดามาแค่นี้ก่อนดีกว่ากินเยอะมากเลยวันนี้มาให้ดูตามคำเรียกร้องแล้วนะ จัดเต็มเลยวันนี้โอเคถ้าเกิดใครสนใจอยากจะสั่งก็พี่แพรไม่มีหน้าร้านนะคะบอกแล้วแต่ว่าเดี๋ยวต่อไปอาจจะมีถ้ามีอะไรเดี๋ยวโซดาจะมาอัปเดตตอนนี้ก็โทรสั่งแล้วก็ ใครอยู่ต่างจังหวัดก็ ส่งได้โทรหาพี่แพรเลยศูนย์ เก้า สอง สอง ห้า สี่ ห้า เก้า หก ศูนย์แล้วก็ไลน์แล้วก็อะไรก็ได้ติดต่อไปเลยตามช่องทางนั้นวันนี้โซดาไปก่อนแล้วบ๊ายบายจ้า